สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ <coughs> เมื่อเช้ามืดนะคะ พายุมานะคะ อย่างแรงนะคะทำให้ต้นมะขามเทศของบ้านไร่วังพยอม หักนะคะนี่ค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งต้นโค่นลงมาเลยนะคะ แล้วก็มีกิ่งของอีกต้นหนึ่งนะคะ เอ็นลงมาสงสัยจะต้องหาเวลาตัดลงหมด เดี๋ยวเวลาหน้าฝนมาจะ เป็นอีกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ใช้เครื่องนะคะ ตัดลิดทอนมาบ้างแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกกิ่งนึงนะคะ ที่ติดสายไฟอยู่นะคะ ก็มาทับหลังคาเพิงพักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สายไฟติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดเลย เหนื่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ ลมก็แรง ลมเพิ่งจะเริ่มหยุดนะคะ ที่สำคัญคือเขามีหนามบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่ไม่ชอบไม้มีหนามนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแล้วก็จะเป็นหนองแล้วก็กว่าจะหายหลายวันจะปวดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปตัดกันต่อนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดปัญหาซะแล้ว ตอนนี้ก็ตัดเอาลงมาแล้วนะคะ โหเหนื่อยเลย นี่ค่ะ ตัดลงมากองข้างล่างหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดท่อนอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดท่อนกันต่อนะคะ อะไรเนี่ย ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ตัดท่อนหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ ตัดกิ่งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวขนกองนะคะ หนามทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดหมดแล้วนะคะ ตัดท่อนหมดแล้ว เดี๋ยวรอขนกองอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดท่อนไปหมดแล้วนะคะ ยังเหลือตอนี้อันเดียวนะคะ เดี๋ยวต้องรอแทงใบ โซ่ใหม่นะคะ เพราะว่า เขามีแก่นแล้วทำให้ เรา ตัดไม่ค่อยเข้านะคะ ถ้าเครื่อง โซ่ไม่คมนี่จะตัดไม่เข้าเลยนะคะ ก็จะเหนื่อยแรงเราเปล่านะคะ นี่ค่ะ ก็ คงจะได้เผาถ่านก็งานนี้นะคะ เพราะข้างหลังก็ต้นสะเดาล้มนะคะ ก็หั่นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ มาล้มมาโค่นทีหลังนะคะ ทับหลังคาที่พักเลย ก็ วันนี้ก็เลย เหนื่อยสุดๆ อีกระลอกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ <coughs> เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ